ายยุพินคนสวยนะคะ คิดถึงพี่หน่อย <coughs> ว่าจะเข้าบ้านนะกลัวเลยเวลาขึ้นไลฟ์ก็เลยไลฟ์อยู่สวนยางเลยนะครับ โค้ชพี่ไก่กับหัวน้ำมาสองแก้วนะครับ คุณยายยุพินก็สวัสดีทุกคนทุกท่านมัดรวมนะคะขอบคุณนะครับคุณยายยุพินครับ สะอึกสะอึกคุณยายยุพิน ขอบคุณดวงตาสวรรค์นะครับ โอ้สะอึกใครเนาะใครเนาะใคร ฝนตกลินครับสวัสดีครับพี่เดช ฝนตกลินลินครับพี่เดช มาเก็บมาเก็บขี้ยางซอยน้องครับเก็บยางก้อนนะครับ ขอบคุณนะครับคนลุ่มของพี่เดชนะครับร้อยมาส่งกำลังใจ กำลังทำงานครับโอเคนะครับขอบคุณครับคุณยายยุพินครับขอบคุณมากมายนะครับที่ร้อย ร้อยเจ้านายมาให้กำลังใจพ่อสมชายนะครับ พี่เดชก็สวัสดีคุณยายยุพิน ขอบคุณห้าล้านดวงตาห้าล้านเลิฟนะครับ ขอบคุณพี่เดชขอบคุณยายยุพินขอบคุณคุณเนียนไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะครับ คุณยายยุพินดูตัวอะไรครับเนี่ย คุณยายยุพินก็สวัสดีคุณเดชนะครับ คุณยายยุพินก็สวัสดีน้องแนนคนสวยมานะครับ ดูนะครับเต็มอยู่ครับเห็นไหมนะเห็นไหมเต็มต้นอยู่เลยนะ เห็นไหมครับเต็มต้นอยู่เลยนะครับ ยายวินสวัสดีโค้ชพี่ไก่มานะครับ ยายพินสวัสดีน้องแอนคนสวยนะครับยายพินสวัสดีพี่ไก่มานะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ไก่ พี่เดชคุณยายยุพินคุณแนนนะครับ ขอบคุณหลายๆ กินต้นยางพาราเลยครับพี่น้อง คิดถึง